อีกข่าวหนึ่งที่ร้อนแรงไม่แพ้กันก็คือกรณีที่น้ำทะเลหนุนสูงจนทำให้เกิดน้ำท่วมในหลายพื้นที่ทั้งกรุงเทพและปริมณฑลมีชาวบ้านที่เขาสะท้อนเสียงออกมานะครับว่าทางการไม่เห็นประกาศเตือนเลยว่าน้ำจะท่วมข้าวของเสียหายกันหมดวันนี้พลเอกประวิตรยืนยันว่าแจ้งเตือนประชาชนไปแล้วพร้อมกับเชื่อว่าน้ำหนุนสูงจะกระทบพื้นที่กทมอีกไม่นานโดยมีการคาดการณ์ว่าจะเกิดขึ้นจนถึงวันอาทิตย์นี้ สิบสี่ พฤศจิกายนครับ กรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือเปิดเผยว่าเนื่องจากในวันที่ ห้าถึงสิบสี่ พฤศจิกายนนี้นะครับตอนตีห้าถึงสองทุ่มเป็นช่วงที่น้ำทะเลหนุนสูงบริเวณกองบัญชาการกองทัพเรือกรุงเทพมหานครป้อมพระจุลจอมเกล้าและพื้นที่ใกล้เคียง ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นครับรวมทั้งมีการระบายน้ำบริเวณท้ายเขื่อนเจ้าพระยาลักษณะแบบนี้ก็อาจจะทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเพิ่มสูงขึ้นกว่าปกติ จึงขอให้ระมัดระวังผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากระดับน้ำขึ้นสูงและให้ติดตามระดับน้ำอย่างใกล้ชิด ขณะที่เพจกรุงเทพมหานครโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์แจ้งว่าระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม และ ยี่สิบถึงยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้ขอให้ชุมชนนอกคันกั้นน้ำบ้านเรือนที่อยู่บริเวณแนวเขื่อนชั่วคราวบริเวณที่ไม่มีแนวป้องกันน้ำถาวรหรือว่าแนวฟันหลอต้องเตรียมพร้อมรับสถานการณ์น้ำทะเลหนุนสูงนะครับได้แก่บริเวณใต้สะพานกรุงธนหรือว่าสะพานสังฮี ร้านอาหารขนาบน้ำเขตบางพลัด ถนนราชวงศ์เขตสัมพันธวงศ์ถนนเจริญกรุงอู่ต่อเรือสะพานปลาถนนพระรามสามวัดดอกไม้สะพานพระรามเก้าเขตยานนาวา ถนนเจริญนครแยกบุคโลเขตธนบุรีและถนนทางรถไฟสายเก่าวัดสะพานเขตคลองเตย ทางนี้ประชาชนสามารถติดตามสถานการณ์น้ำผ่านเว็บไซต์ของสำนักการระบายน้ำได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เรื่องนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีได้พูดถึงด้วยนะครับที่น้ำท่วมกรุงเทพและปริมณฑลว่าได้ป้องกันน้ำในพื้นที่นอกเขื่อนแต่ก็มีพื้นที่บางส่วนที่ไม่มีแนวกั้นน้ำอาจจะได้รับผลกระทบบ้างแต่กทมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แก้ไขปัญหาตั้งเครื่องสูบน้ำบรรเทาผลกระทบแล้ว ทั้งนี้เชื่อว่าระดับน้ำจะกระทบกทมอีกไม่นานครับ
มันทำไงได้มันมันน้ำมันหนุนมากนะน้ำทะเลมันหนุนมากแต่เราก็ ป้องกันในพื้นที่ นอกเขื่อนนะนะเมื่อพื้นที่นอกเขื่อนเนื่องจากมันมีฟันหลออยู่ ทางกทมก็ทาง หน่วยงานทั้งหมดเนี่ยก็ ไปแก้ไขปัญหาแล้วตั้งเครื่องสูบน้ำอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วก็ไม่น่าเป็นห่วงแต่ว่ามันก็ได้รับผลกระทบบ้างนะครับ
ส่วนกรณีที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่มีการแจ้งเตือนประชาชนว่าน้ำทะเลหนุนสูงพลเอกประวิตรยืนยันว่าแจ้งเตือนประชาชนไปแล้วครับ